โอ้โหกูเกิดมุมบ้านแดงอีกแล้ว เด็ดแม่เล่นด่านนี้เธอกูเกิดแต่มุมเนี้ยไม่เคยไปเกิดมุมอื่นเลย มุมเดียวเหรอ มุมเดียวที่เธอมี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ทางนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราอยู่ทางนี้เฮ้ยดิเจียนเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่อยากเสียไม้อ่ะ เสร็จไปเลย แอบมาดู
แอบมาดู
เฮ้ยจานต้อม12 เดือนแล้วหรอขอบคุณครับขอบคุณ subscribe เดือนที่12ครับจานต้อมเอา ส่งที่อยู่ไหมผมหน่อยดิให้แมวน้ำส่งไม้ผมก็ได้ ผมส่ง wristband ไปให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผมไปแล้วไม้บ้านฟ้าเรียบร้อย แตก โอเคไปแล้ว2 แผ่นแมทเทพ กูแตก โอเคไปแล้วอีก3 แผ่นกูแตก1 2 3ไล่ไปเลยฝั่งนู้นไม่ต้องเล่น ง่ายๆ ได้แต่2 อัน1 2 3บ้านฟ้าแมทเทพแล้วก็แมทตรงนู้นโอ้โหเราเห็นหมดเลยเรารู้หมดเลยอ่ะ โอ้ไม่ไล่กูอีกโอ้ไอ้นี่ยกมือเก่ง คุณไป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  ยิ้มเลย โอ้โห แอร์ดิ นี่ไงแอร์มาเลยเฮ้เฮ้เฮ้ เดิน ยอมโดนทีนึงเลย โอ้โห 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 ยังก่อน แค่อยากให้น้องเก็บมีดไว้ก่อน เฮ้ย เหมือนรู้อ่ะเหมือนมึงรู้อ่ะเหมือนมึงรู้อ่ะ ยังอ่อน เฮ้ยนี่ไงเราเข้ามาอู้ เจอกันเฮีย เฮียวนรอบนี้จะทันไหมเนี่ยถ้าเขายัดไม้อ่ะ อย่าปิงตีกูพอ เฮ้ยนี่ไงเราเข้ามาเด้ เอาล่ะคราวนี้ล่ะจะไปไหนกันดีล่ะ หนูเล่นไปแล้ว เฮ้ยหลอกไฟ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  หลอกไฟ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  หลอกไฟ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  มาดิเดี๋ยวกันเอาล่ะคราวนี้แหละตรงนี้แหละ จุดพลิกผันตัวนะเฮ้ยหลอก มาดิ กูต้องเล่นตรงนี้แหละเพื่อน กูต้องเล่นตรงนี้ที่เดียวแหละเพราะมาตรงนี้มันเล่นไปแล้วกูรู้แต่กูไปไหนไม่ได้ ก็เพราะไอ้เฮียตัวเลขไง วิ่งผ่านแผ่นไหนแม่งเปหมดไอ้ชิบหาย มึงไม่หวังให้คนอื่นเขาเล่นมั่งไง มันเปทุกแผ่นเลยตัวเลขอ่ะ น้องฮิวครับ ปั่นครับ ไม่ใช่ครับไอตัวเลขไม่ใช่คนใจดาน คนใจดานเนี่ยไอตัวเลขก็เนี่ยไอวิ่งคู่กันเลยนะ อย่าวิ่งไปแบบนั้นดิอย่าวิ่งไปแบบนั้นดิเขาเห็นเขาจะเห็นเอา นั่นไง ไม่เชื่อเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเพื่อน เตือนแล้ว จิ้ม มากู เอา กลับเลยเหรอ โอ้โหกลับเลยเหรอโอ้โหน้องกลับเลยเหรอ น้องเห็นหน้าพี่ปุ๊บน้องหันหลังกลับเลยเหรอน้อง น้องพี่ปั่นให้น้อง เดี๋ยวกลับเลยเห็นหน้ารู้แล้วกลับเลยโดนไปเยอะโดนไปเยอะ โดนไปเยอะ1 2 3มาดิมาอีกเครื่องเดียวมึงไล่กูตรงเนี้ยหัวมึง ลั่นน่ะกูบอกเลยหัวมึงลั่นแน่นอนอ่ะ ปัดเครื่องนี่วะ ไม่ไล่กูก็ปัด ได้จบจบ เข้ามาดิ เข้ามาดิ กลับไปซะอย่าทะลึ่งเข้าใจปะ อย่าทะลึ่งกับกูกลับไปซะ สักหน่อยบอ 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 อ้อมาช่วยสักคนนี้ ห่วงเกินไอ้เหี้ย สวย โอ้ยังจะเสือกไปส่องไฟฉายอีกกูเชื่อแม่งเลย สวัสดีครับ กับกูว่าล่ะ ถ้ากับกูก็มาเลย มาเด้ อู้หูเฮ้ยมาเด้ กูไปเครื่องอื่นก็ได้วะ มันมีรูน เพื่อนไม่ปั่นกัน หารูนให้เพื่อนดีกว่า นี่ไม่ใช่ อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนวะ หนึ่ง ในนู้นเหรอ สองสามอุ้ยโดนคุมเครื่องเหรอ ใช่ปะในนู้นเครื่องหนึ่งปะ ตรงนี้มีเครื่องตรงนั้นแหละ ไว้แล้วเจอกันกูลากไปให้ไกลเพื่อนไกลที่สุดเท่าที่กูจะลากได้ กูลากไปให้ไกลๆเลยไกลที่สุดเลย ไกลที่สุดเลยตายาก โดด โอ้โห เหี้ยแม่ช่วยมันดิโอ้ยบ้านแดงมีเครื่องหนึ่ง ช่วยมันดิไปช่วยมันเร็ว คนหนึ่งอยู่นี่ครับช่วยได้อยู่ ผมลากออกมาโอ้โหกลับไปทันมะน่ะ ไม่ทันแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้วเนาะ ทันเลยเพื่อนไม่ต้องนี่แล้วไม่ต้องฮิวแล้ว เปไม้มากๆก็ปล่อยแม่งตายไปซะ สวย เพื่อนอีกคนน่าจะฮิวอยู่ เว้ยเอ้ยเจอเพื่อนอีก แตกครับไม่มีไม้ตรงนั้นอะ เราจุกเอาไม่เป็นไร ปล่อยเลย เรามีไม้3แผ่นอยู่ตรงนู้น
ไม่ไป
ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 ก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลยครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยหลอกหน้าใครหลอกหน้าใครหลอกใครหลอกใคร หลอกหน้าอะไร ฮะ หลอกหน้าอะไรครับ หลอกหน้าใครครับ อะไรก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ หลอกใครครับ หลอกใครครับน้อง น้องหลอกใครครับ เฮ้ยหลอกใครครับ หลอกใครครับ หลอกใครเหรอครับเฮ้ยหลอกใครครับเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรครับอะไรครับก็เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ ไม่ไล่แล้ว ไม่กล้าไล่แล้วนี่ไงนี่ไงตายอย่างสมศักดิ์ศรีอยู่ตรงกองฟางเอื้อ ตามไฟ เขาเรียกว่าตายอย่างสมศักดิ์ศรีเข้าใจอะ จะมาคนล้มไม่ง่ายมันไม่ง่ายหรอกเชื่อดิ เข้าใจปะ เรียกว่าจุกจนตัวตายอย่างเงี้ยใช่ไหม